วันนี้ช่างทำประตูก็จะมาเปลี่ยนประตูให้นะคะ ทุกคน เปลี่ยนให้มันสไลด์ได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะคะ ทุกคน ดูแดดนะคะ แบบไม่รู้จะร้อนขนาดไหนนะคะ ตั๊กดูในโทรศัพท์แค่ 32 องศานะคะ ทุกคน แต่ว่าร้อนมากๆเลยนะคะ ทำอาหารเสร็จตั๊กก็มาดูเขาทำเลยนะคะ ทุกคน เขาก็กำลังไอ้นี่นะคะ กำลังเชื่อมเหล็กนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มใส่แล้วนะคะ ทุกคน ตั๊กก็มานั่งดูนะคะ เขาก็เอาต้นโมกออกนะคะ ที่ตั๊กปลูกเมื่อวานนะคะ นั่งเสียใจเลยนะคะ ทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปลูกใหม่นะคะ ตั๊กก็ขนดอกไม้ทั้งหมดมาปลูกที่นี่นะคะ จะได้ดูร่มรื่นนะคะ ทุกคน ปลูกไปปลูกมามันจะกลายเป็นป่าแล้วนะคะ มันจะดูรกๆแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เวลาประมาณบ่าย 2 นะคะ ไม่มีอะไรทำ ตั๊กก็จะมาประกอบพัดลมใหม่นะคะ ทุกคน น้องออโต้นั่งอยู่เขาก็ร้อนนะคะ ซื้อเองประกอบเองนะคะ ทุกคน สวยถึกและบึกบึนนะคะ ประกอบง่ายๆนะคะ ทุกคน มันจะมีวิธีประกอบอยู่นะคะ ไม่ยากหรอกนะคะ ทุกคน พอประกอบเสร็จตั๊กก็ลองเปิดดูนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ มันเป็นเครื่องใหญ่นะคะ ทุกคน วันนี้ตั๊กก็มาลองอัดเสียงในห้องน้ำนะคะ ทุกคน เสียงมันก็จะดูอู้อี้หน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทนฟังเอา พอประกอบพัดลมเสร็จตั๊กก็จะไปดูดฝุ่นค่ะทุกคน วันนี้ทำงานทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าเป็นงานของตัวเองนะคะ ไม่เป็นไร ดีกว่าจ้างเขาทำนะคะ เดินตากแดดทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องไปทะเลก็ผิวแทนนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มใส่ประตูแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเหลือใส่แบบอะไรไม่รู้อะทุกคน มันเป็นเวลาบ่ายไหนแล้วไม่รู้นะคะ ตั๊กก็ไปยืนคุยกับเขานะคะ ตั๊กก็บอกให้เขาไปกินข้าวก่อนก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้นะคะ พอตั๊กบอกลุงให้ไปกินข้าว ตั๊กก็เดินกลับบ้านหลังไอ้นี่นะคะ ทุกคน ไปนอนเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ ตั๊กก็กลับมาทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็ปัดฝุ่นออกนะคะ ทุกคน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ดูฝุ่นเต็มเลยนะคะ ทุกคน พอปัดฝุ่นด้านบนเสร็จ ตั๊กก็จะมาดูดฝุ่นเลยนะคะ ทุกคน ก็ยกมาจากบ้านหลังเดิมนะคะ ดูดพอให้มันดูไอ้นี่นะคะ ทุกคน พอให้มันไม่ดูมีฝุ่นเยอะนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถูตอนนี้หรอกนะคะ ทุกคน ทำไปทำมาหลายวันติด ตั๊กก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะคะ เหลืออีกตั้งหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวตั๊กจะทาสีบ้านแล้วก็ติดแอร์แล้วก็ติดม่านแค่นี้พอนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะพักก่อนนะคะ มันเหนื่อยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวข้างหน้าไม่มีอะไรให้ทำนะคะ เดี๋ยวมันจะว่างนะคะ ประตูก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เขาก็ทาสีไอ้นี่ให้นะคะ ตรงที่เชื่อมนะคะ ตั๊กก็จะเอาต้นเศรษฐีตัวนี้มาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน ปลูกไปปลูกมาดูไปดูมามันก็ไม่เข้ากับสายตาเท่าไหร่นะคะ ตั๊กก็เลยย้ายนะคะ ทุกคน ย้ายอยู่ 10 รอบแล้วนะคะ วันนี้ปลูกไม่เสร็จสักทีนะคะ ไม่รู้จะเอาไว้มุมไหนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวม้าหินอ่อนมาก็จะเต็มแล้วนะคะ ตรงนี้ ปลูกเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน พี่ๆอยู่ข้างบ้านเขาก็มาเล่นด้วยค่ะ